ชีวิตวิถีใหม่ วิถีไหนก็มีสุข สุขภาพดีกับ จี อี New Normal
รายการ หนึ่งร้อยเอ็ดจุดเจ็ดห้า วาไรตี้ค่ะ ช่วงของสุขภาพดีกับ จี อี New Normal นะคะ อนุมาชัยเศรษฐ์ค่ะ อยู่กับคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะคะ พร้อมด้วยน้องๆนักศึกษาที่เรียนในรายวิชา จี อี นะคะ หรือว่าการศึกษาทั่วไปค่ะ General Education ค่ะ ซึ่งได้รับมอบหมายนะจากอาจารย์ผู้สอนนะคะ ให้มานำเสนอเรื่องราวสาระดีๆ เกี่ยวกับสุขภาพ เผยแพร่ให้กับชุมชนสังคมนะ เกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ รวมถึงการดูแลสุขภาพนะคะ เพื่อที่คุณผู้ฟังทุกท่านจะได้รับประโยชน์ แล้วก็มีสุขภาพที่ดีในชีวิตวิถีใหม่นะคะ ตามสโลแกนของสุขภาพดีกับ จี อี New Normal เราค่ะ สำหรับในกลุ่มนี้นะคะ แหมจะนำเสนอเรื่องที่ดิฉันสนใจสนใจเป็นพิเศษเลยค่ะ เพราะว่าอย่างที่ทราบกันดีว่าดิฉันจะเป็นคนที่ชอบนอนมากๆนะคะ วันนี้น้องเขาจะมาพูดถึงเรื่องของเนี่ยค่ะ วิธีการนอนนะคะ ว่าจะนอนหลับอย่างมีประสิทธิภาพได้อย่างไร แล้วถ้านอนผิดชีวิตจะเปลี่ยนได้อย่างไรนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปฟังเรื่องราวสาระดีๆจากน้องๆ เรามาให้น้องๆเขาได้แนะนำตัวเองก่อนนะคะ เชิญเลยค่ะ
ค่ะก็สวัสดีพี่ต่อนะคะพี่ๆทีมงานทุกท่านนะคะนะคะแล้วก็ท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะค่ะก็ดิฉันนางสาวลลิตาเวียงบรรพตค่ะชื่อเล่นชื่อว่าลิตาค่ะ
ค่ะ ดิฉันนางสาวพลดา ชื่อเล่นชื่อมีนาค่ะ
ค่ะดิฉันนางสาวเบญญาพรใจรังสี ชื่อเล่นไกด์ค่ะ พวกเราเป็นนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งจากคณะบริหารธุรกิจ สาขาวิศวกรรมซอฟต์แวร์ค่ะ
ค่ะ น้องๆจากสาขาวิชาวิศวกรรมซอฟต์แวร์นะคะ คณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยพายัพชั้นปีที่หนึ่งค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของการนอนหลับใช่ไหมแม่พี่ต่อเลยชอบชอบเรื่องนี้นะคะ เพราะว่าแม่ตรงใจหรือจะตรงจริตนะคะ ค่ะ การนอนหลับอย่างมีประสิทธิภาพเนี่ย เราก็ต้องมาทำความเข้าใจก่อนว่าเอ๊ะมันคืออะไรใช่ไหมคะ นอนเฉยๆเนี่ยมันคือนอนหลับอย่างมีประสิทธิภาพหรือยังหรือว่าไม่ใช่นะคะ ต้องมาให้น้องๆเขาได้เฉลยให้ฟังค่ะเชิญเลยค่ะ
ค่ะก็เรื่องการนอนเนี่ยถือเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมากๆใกล้ตัวจนแบบบางคนเนี่ยอาจจะมองข้ามไปเลยนะคะแต่ก็ การนอนเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเช่นเดียวกันค่ะโดยการนอนอย่างมีประสิทธิภาพนะคะก็คือการนอนที่ตื่นมาแล้วรู้สึกสดชื่นค่ะกระปรี้กระเปร่านะคะแล้วก็พร้อมที่จะเริ่มเช้าวันใหม่อันสดใสค่ะโดยการนอนหลับที่มีคุณภาพเนี่ยยังมีความสำคัญต่อการฟื้นฟูร่างกายและจิตใจอีกด้วยค่ะถ้าเรานอนหลับอย่างไม่เพียงพอหรือไม่ดีนะคะนอกจากจะทำให้ร่างกายเราเสื่อมโทรมแล้วเนี่ยยังจะส่งผลต่อสุขภาพจิตอีกด้วยนะคะโดยจะส่งผลยังไงนั้นเดี๋ยววันนี้เนี่ยพวกเราจะมาเล่าให้ฟังค่ะ ค่ะโดยก่อนอื่นนะคะ ต้องขอบอกให้ท่านผู้ฟังทุกท่านได้ทราบก่อนนะคะ ว่าการนอนหลับเนี่ยจะแบ่งด้วยกันเป็น สาม ช่วงดังนี้ค่ะ ช่วงแรกนะคะจะเป็นช่วงหลับตื้นค่ะ โดยจะเป็นระยะแรกที่หลับนะคะ จะยังไม่มีการฝันค่ะ ในระยะที่สองนะคะก็คือระยะหลับลึกค่ะ จะเป็นระยะที่เราเนี่ยหลับสนิทที่สุดค่ะ ร่างกายของเราเนี่ยจะได้พักผ่อนอย่างเต็มที่นะคะ และระยะสุดท้ายเนี่ยก็คือระยะหลับฝันค่ะ จะเป็นช่วงที่ร่างกายเนี่ยได้พักผ่อนนะคะ แต่ว่าสมองของเราเนี่ยจะยังตื่นตัวอยู่ค่ะ จะทำให้เกิดการฝันนะคะ ค่ะ ก่อนอื่นก็ขอถามพี่ต่อก่อนเลยว่าพี่ต่อเนี่ยเมื่อคืนหลับไปกี่ชั่วโมงคะ
พอฟังน้องๆบอกนะพี่ต่อนึกตามด้วยว่าเมื่อคืนฝันถึงเรื่องอะไรฝันถึงแบบพระเอกซีรีส์จีนคนไหนนะ <laughs> หลับกี่ชั่วโมงอะหลับนอนน้อยแต่ก็นอนนะเพราะว่าพี่ต่อจะติดซีรีส์นะแต่ว่าถึงจะนอนน้อยเนี่ยแต่ก็ฝันถึงพระเอกซีรีส์ได้ทุกคืนนะคะก็เลยเอ๊ะไม่รู้ว่าตกลงเนี่ยนอนแต่ละคืนเนี่ยประมาณสักกี่ชั่วโมงนะแต่ก็นะคะฝันทุกคืนค่ะ
โอเคค่ะ ถ้างั้นเนี่ยต่อไปเนี่ยจะมาพูดถึงชั่วโมงที่เหมาะสมในแต่ละวัยกันค่ะ โดยท่านผู้ฟังเนี่ยก็อาจจะคิดตามไปด้วย แล้วก็ลองดูว่าแบบแต่ละคนนอนตามได้ตามชั่วโมงที่เหมาะสมไหมนะคะ เริ่มด้วยวัยแรกเนี่ยก็คือวัยทารกที่มีอายุ ศูนย์ถึงสาม เดือนค่ะ ก็ควรจะนอนหลับให้ได้ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด ชั่วโมงต่อคืนนะคะ ถัดมาเนี่ยจะเป็นวัยทารกที่มีอายุ สี่ถึงสิบเอ็ด เดือนค่ะ ควรนอนหลับให้ได้อย่างน้อยเนี่ย สิบสองถึงสิบห้า ชั่วโมงต่อคืนค่ะและวัยถัดมานะคะก็คือวัยเด็กค่ะที่มีอายุ หนึ่งถึงสอง ปีนะคะ ควรนอนหลับให้ได้เนี่ยอย่างน้อย สิบเอ็ดถึงสิบสี่ ชั่วโมงค่ะ วัยถัดมานะคะก็คือวัยเด็กที่มีอายุ สามถึงห้า ปีค่ะ ก็ควรจะนอนหลับให้ได้เนี่ยอย่างน้อย สิบถึงสิบสาม ชั่วโมงค่ะ วัยต่อมานะคะก็คือวัยเด็กค่ะที่มีอายุ หกถึงสิบสาม ปีนะคะ ควรนอนหลับให้ได้เนี่ยอย่างน้อย เก้าถึงสิบเอ็ด ชั่วโมงต่อคืนค่ะ และวัยถัดมานะคะก็คือวัยรุ่นค่ะที่มีอายุ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด ปีนะคะ ควรนอนหลับให้ได้อย่างน้อยเนี่ย แปดถึงสิบ ชั่วโมงต่อคืนค่ะ และวัยถัดมานะคะก็คือวัยผู้ใหญ่อาจจะเป็นวัยพี่ต่อนะคะกับวัยหนูนะคะ ก็ที่มีอายุ สิบแปดถึงหกสิบสี่ ปีนะคะ ควรนอนหลับให้ได้อย่างน้อยเนี่ย เจ็ดถึงเก้า ชั่วโมงต่อคืนค่ะ และในวัยสุดท้ายนะคะ วัยผู้สูงอายุค่ะที่มีอายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไปนะคะ ควรจะนอนหลับให้ได้เนี่ยอย่างน้อย เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงค่ะ แต่ว่าในวัยที่พบปัญหาการนอนหลับมากที่สุดเนี่ยก็คือจะเป็นวัยผู้ใหญ่และวัยผู้สูงอายุค่ะ โดยพบปัญหายังไงเนี่ยเดี๋ยวจะลองให้มีนานะคะจะเป็นคนมาอธิบายดีกว่าว่าจะพบปัญหาอะไรบ้างแล้วก็มีสาเหตุมาจากอะไร และเราเนี่ยจะรับมือกับมันยังไงค่ะ
ค่ะดีเลยค่ะเชิญเลย
ค่ะก็
<laughs> เชิญ
การนอนหลับเมื่ออายุเราเพิ่มขึ้นนะคะ โดยปกติแล้วนะคะ จะพบว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงการนอนหลับเมื่ออายุมากขึ้นได้ คือจำนวนชั่วโมงในการนอนเนี่ยนะคะ จะลดลงเล็กน้อย มีการตื่นระหว่างคืนมากขึ้น แต่ก็ยังสามารถกลับไปนอนหลับต่อได้ โดยความเปลี่ยนแปลงเหล่านี้นะคะ จะมักพบในผู้ชายนะคะมากกว่าผู้หญิงค่ะ และนอกจากนี้นะคะยังจะมีปัจจัยอื่นๆที่อาจจะส่งผลต่อการนอนในผู้สูงอายุนะคะ เช่น โรคประจำตัวบางชนิดที่ส่งผลต่อการนอน การต้องตื่นมาปัสสาวะหรือทานยาตอนกลางคืนนะคะ และการทานยาบางชนิดที่มีผลต่อการนอนนะคะ และรวมถึงบรรยากาศในการนอนในบ้านพักด้วยเช่นเดียวกันค่ะ การไม่ได้รับแสงแดดในช่วงกลางวันที่เพียงพอ การขาดกิจกรรมในช่วงกลางวันเป็นต้นค่ะ จนก่อให้เกิดปัญหาสุขภาพและความเครียดหลายอย่างตามมาค่ะ ค่ะ ก่อนจะไปพูดถึงเคล็ดลับในการนอนนะคะ อยากจะถามไกด์นะคะว่าทุกวันนี้นะคะ ได้แบบว่านอนหลับลึกไหมคะ หรือว่านอนเพียงพอในทุกคืนไหมคะ
ค่ะก็ถ้าถามถึงการนอนหลับลึกไหมเนี่ยก็นอนหลับลึกทุกคืนค่ะแต่ก็อาจจะไม่ค่อยจะเพียงพอเท่าไหร่นะคะ
ค่ะเพราะว่าเราก็มีงานเยอะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะมาบอกเคล็ดลับในการนอนหลับลึกและทำยังไงนะคะ ถึงจะนอนหลับเพียงพอนะคะ อย่างที่หนึ่งเลยนะคะ ข้อแรกนะคะ จัดตารางการนอนหลับให้เป็นเวลาและนอนหลับในเวลาเดียวกัน หรือใกล้เคียงในทุกๆคืนนะคะ ข้อถัดมานะคะ ทำกิจกรรมผ่อนคลายจากความเครียดก่อนนอน เช่น ดูหนังฟังเพลง อ่านหนังสือ แช่น้ำอุ่นนะคะ และข้ออย่างต่อมานะคะ สร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการนอนหลับในห้องนอน ให้ห้องนอนนะคะ มืดสนิทและไม่มีเสียงรบกวนค่ะ อาจจะใช้ผ้าปิดตาหรือที่อุดหูช่วย และจัดท่านอนให้ดี และปรับอุณหภูมิไม่ให้ร้อนหรือหนาวเกินไปนะคะ และข้ออย่างถัดมานะคะ ออกกำลังกายเป็นประจำทุกวัน เพื่อให้รู้สึกเหนื่อยและหลับสบาย แต่ก็ไม่ควรออกกำลังกายให้ใกล้กับเวลานอนมากเกินไป เพราะอาจจะทำให้นอนไม่หลับได้นะคะ ควรจะเว้นระยะอย่างน้อย สาม ชั่วโมงนะคะ และเคล็ดลับอย่างถัดมานะคะ เลี่ยงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เครื่องดื่มคาเฟอีน และการสูบบุหรี่ ในช่วงกลางวันไม่ควรงีบหลับเกินมากกว่า สามสิบ นาที และไม่ควรงีบหลับในช่วงหลังจากบ่ายสามโมงไปแล้ว เพราะอาจจะทำให้รู้สึกง่วงและรู้สึกเพลียได้ค่ะ และข้อเคล็ดลับอย่างถัดมาเลยนะคะ ไม่ควรเล่นโทรศัพท์หรือแท็บเล็ตก่อนนอน หลีกเลี่ยงอาหารมื้อหนัก สี่ ชั่วโมงก่อนนอนค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ ไม่ควรรับประทานยานอนหลับโดยไม่ได้ปรึกษาแพทย์นะคะ เนื่องจากยาจะส่งผลเสียต่อสมอง ความจำแย่ลง การติดยา การดื้อยา และการบดบังอาการของโรคที่อาจจะเป็นสาเหตุให้เป็นภาวะนอนไม่หลับได้ค่ะ และเราจะสังเกตตัวเองยังไงนะคะ ว่าเรานอนหลับไหมนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ เมื่อตื่นมาตอนเช้ายังรู้สึกไม่สดชื่น อยากจะนอนต่อไปอีกนะคะ และข้ออย่างถัดมานะคะ ในระหว่างวันมีอาการง่วงเหงาหานอนอยู่เรื่อยๆนะคะ และข้ออย่างสุดท้ายเลยนะคะ ถ้ามีโอกาสได้นอนในตอนกลางวันอาจหลับภายใน ห้า นาทีเท่านั้นค่ะ
ค่ะนี่ก็เป็น เอ่อเคล็ดลับนะคะในการนอนหลับให้ลึกนะคะให้เพียงพอนะแต่ดิฉันมาสะดุดนิดนึงนะคะตรงที่น้องเขาบอกว่าห้ามหลับในช่วงหลังบ่ายสามโมงไปแล้วนะคะพี่ต่อนะเสาร์อาทิตย์อยู่บ้านนะดูซีรีส์บางทีดูซีรีส์ดูไปดูมาเนี่ยเฮ้ยตาปลอยแล้วก็หลับเนี่ยช่วงนั้นน่ะประมาณสี่โมงกว่าห้าโมงตื่นมาห้าโมงกว่ามึนหัวไปหมดเลยนะอ๋อผิดตรงนี้นี่เองนะคะ ค่ะในช่วงต่อไปนะคะเราจะมาคุยกันว่าผลกระทบจากการอดนอนเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะน้องไกด์ใช่ไหมคะจะคุยในส่วนนี้เชิญน้องไกด์เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะก่อนอื่นนะคะต้องสอบถามพี่ต่อก่อนค่ะว่าพี่ต่อพอจะทราบไหมคะว่าการที่เรานอนพักผ่อนไม่เพียงพอเนี่ยจะทำให้เกิดผลกระทบต่อทางด้านร่างกายและอารมณ์อย่างไรบ้าง
รู้แต่ว่ามันมึน <laughs> มันเหมือนมันยังไม่ค่อยตื่นนะร่างกายต้องการนอนต่อนะคะแสบหูแสบตานะคะเวลาที่จะต้องตื่นมาทำงานหลังจากที่เอ่อตอนกลางคืนนอนไม่ค่อยหลับเนี่ยค่ะนี่มันจะเข้าข่ายไหมคะเนี่ย
ค่ะเดี๋ยวถ้าอย่างนั้นนะคะหนูจะอธิบายให้ทั้งพี่ต่อแล้วก็ท่านผู้ฟังได้รับฟังนะคะว่ามันจะเกิดผลอย่างไรบ้างค่ะ ค่ะการที่เรานอนพักผ่อนไม่เพียงพอเนี่ยอาจทำให้ร่างกายอ่อนเพลียค่ะและไม่มีการสำรองพลังงานในวันรุ่งขึ้นค่ะอาจจะทำให้เกิดโรคอ้วนเนื่องจากเกิดความผิดปกติของกระบวนการเผาผลาญน้ำตาลในเลือดการที่เราตื่นอยู่นานแบบอดนอนทำให้ร่างกายเผาผลาญพลังงานมากขึ้นจึงรู้สึกอยากรับประทานอาหารมากยิ่งขึ้นไปอีกค่ะอาจจะทำให้ร่างกายเจริญเติบโตช้า โดยเฉพาะในวัยเด็กค่ะเนื่องจากฮอร์โมนเกี่ยวกับการเจริญเติบโตถูกสร้างน้อยลง รวมไปถึงระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายถูกรบกวน ทำให้เจ็บป่วยได้ง่ายค่ะ อีกทั้งยังส่งผลกระทบต่อการทำงานของสมองด้วยนะคะ คือทำให้หลอดเลือดในสมองตีบค่ะ มีผลการศึกษาทางการแพทย์รายงานว่า ผู้ที่มีปัญหาปวดศีรษะและความจำไม่ดีจำนวนหนึ่ง เมื่อตรวจเอ็กซเรย์สมองแล้วพบว่ามีหลอดเลือดสมองตีบ และเมื่อสืบประวัติย้อนกลับไปนะคะ พบว่ามีจำนวนมากที่มีประวัตินอนไม่พอร่วมด้วยค่ะ หลังจากที่ผู้ป่วยกลุ่มนี้ได้นอนหลับเพิ่มขึ้นพบว่าหลอดเลือดในสมองตีบนั้นดีขึ้นค่ะ และอาจจะทำให้กระบวนการเรียนรู้ช้าลงด้วยค่ะ การอดนอนจะมีผลต่อการทำงานของสมองในส่วนต่างๆ ให้ทำงานผิดไป เช่น สมองส่วนหน้าสุดจะทำให้เราเรียนรู้จากคำพูดแย่ลงเป็นต้นค่ะ ค่ะอาจจะทำให้เกิดอาการงีบหลับสั้นๆ หรือที่เรียกว่าหลับในได้ค่ะ เกิดจากการที่สมองส่วนทาลามัสนะคะ ของคนนอนไม่พอจะหยุดทำงานช่วงสั้นๆ ค่ะ แบบชั่วคราว อาจเป็นวินาทีหรือนานถึงนาทีครึ่งทำให้เกิดอาการงีบหลับไม่ตื่นตัว ไม่ตอบสนองต่อการรับรู้ใด ๆ หรือรับรู้ได้ช้า ซึ่งเป็นอันตรายมากค่ะ ถ้าเกิดขึ้นระหว่างการขับรถนะคะ อาจจะทำให้เกิดอาการทางจิตได้ค่ะ การอดนอนชนิดรุนแรงสามารถทำให้เกิดภาวะโรคทางจิตได้ค่ะ เช่น อาการหูแว่วประสาทหลอน ระแวงกลัวคนมาทำร้าย หรือมีอาการคล้ายคนเป็นโรคอารมณ์แปรปรวน นอกจากนี้ยังทำให้เกิดอาการหงุดหงิดง่ายได้อีกด้วยค่ะ
แม้แค่อดนอนเนาะ
ใช่ค่ะ
<laughs> กลายเป็นเรื่องแบบใหญ่เลย อย่างเช่น ถ้าเอ่อนอนไม่พอแล้วไปขับรถเนาะก็อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้นะเหมือนที่เราได้เห็นในข่าวต่างๆบ่อยๆนะคะที่บอกว่าหลับในหลับใน ซึ่งการหลับในนะสาเหตุอย่างหนึ่งก็มาจากการนอนไม่พอหรือว่านอนหลับไม่มีคุณภาพนั่นเองค่ะนะถ้าเราสามารถนอนหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอนอนอย่างมีคุณภาพเนี่ยชีวิตก็จะมีความสุขเพราะว่าเราก็จะสุขภาพดี แต่ในขณะเดียวกันค่ะถ้าหากว่าเรา นอนไม่เพียงพอนะคะหรือว่ามีอุปสรรคในการนอนเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดอารมณ์หงุดหงิดนะคะรวมถึงส่งผลกระทบต่อทั้งร่างกายนะคะแล้วก็สุขภาพได้จิตใจด้วยนะคะการนอนจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับคนเราทุกๆคนค่ะเพราะว่าการนอนหลับคือการพักผ่อนและการซ่อมแซมร่างกายที่ดีที่สุดนะคะในช่วงที่ผ่านมานะคะน้องๆได้นำเสนอนะคะถึงสาระเรื่องของการนอนหลับอย่างมีประสิทธิภาพนะคะมีบอกเคล็ดลับด้วยนะคะในการนอนหลับนะคะ ที่ดีว่าต้องทำยังไงบ้างนะคะรวมถึงการให้สังเกตตัวเองว่าแต่ละวันเนี่ยนอนหลับพักผ่อนเพียงพอหรือเปล่านะคะเพราะถ้าไม่เพียงพอแล้วเนี่ยอย่างที่ดิฉันบอกไปนะคะว่าอาจจะส่งผลกระทบเยอะแยะมากมายตามมาค่ะสำหรับในช่วงนี้นะคะมีน้องอีกสองท่านค่ะในกลุ่มที่ยังไม่ได้แนะนำตัวนะคะเดี๋ยวให้น้องเขาแนะนำตัวก่อนแล้วเราค่อยกลับมาพูดคุยกันถึงเรื่องของ การนอนหลับกันต่อค่ะเชิญน้องๆแนะนำตัวเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวภัทรวดี อุปแสง ชื่อเล่นก้าวค่ะ
ค่ะ และดิฉันนางสาวพัชรินทร์แซ่เจ้า ชื่อเล่นมิลินค่ะ พวกเราเป็นนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งจากคณะบริหารธุรกิจ สาขาวิศวกรรมซอฟต์แวร์ มหาวิทยาลัยพายัพค่ะ ก็ต่อมานะคะก็จะพามารู้จักกับโรคและพฤติกรรมที่เกี่ยวข้องกับการนอนหลับนั่นเองค่ะ ก็ข้อแรกเลยนะคะก็คือโรคนอนไม่หลับค่ะ ก็อาจจะเกิดจากความเครียดหรือว่า ท่าทางที่ไม่สบายค่ะ เราก็ควรทำกิจกรรมคลายเครียดก่อนนอนนั่นเองค่ะ ก็ถ้าเกิดบ่อยกว่าปกติก็ควรเข้าพบแพทย์ค่ะ ข้อถัดไปนะคะก็คือโรคนอนมากกว่าปกติค่ะ คือภาวะที่รู้สึกง่วงนอนเกินปกติ ถึงแม้ว่าเราจะพักผ่อนที่เพียงพอแล้วก็ตามค่ะ ก็ยังรู้สึกง่วงอยู่ตลอดเวลา ก็อาจจะเกิดจากการอดนอนมากเกินไป หรือว่าฮอร์โมนในร่างกายผิดปกติค่ะ แม้กระทั่งการใช้ยาในบางชนิดที่มีปริมาณมากเกินไปค่ะ เช่น ยานอนหลับ ยาคลายกล้ามเนื้อ อันนี้ก็ควรเข้าพบแพทย์เหมือนกันค่ะ พฤติกรรมต่อไปเลยนะคะ ก็คือการนอนละเมอค่ะ เป็นความผิดปกติของการนอนหลับที่ ผู้คนมักลุกขึ้นเดินไปมาในขณะที่ยังหลับอยู่ค่ะ ก็อาจจะเกิดจากการนอนไม่เพียงพอ ความเครียดสะสม การดื่มแอลกอฮอล์ที่มากเกินไป หรือว่าการมีไข้สูง และก็บางครั้งก็อาจจะเกิดผลนี้มาจากกรรมพันธุ์ค่ะ หากละเมอเล็กน้อยก็อาจจะยังไม่ส่งผลมากเท่าไหร่ค่ะ แต่ว่าถ้าหากละเมอแล้วลุกเดินไปมาบ่อยครั้ง อันนี้ก็ควรเข้าพบแพทย์เช่นกันค่ะ แล้วก็พฤติกรรมถัดมาเลยนะคะ ก็คือการกัดฟันค่ะ โดยส่วนใหญ่เราจะ มีความเกี่ยวข้องกับปัจจัยที่ทางด้านจิตใจค่ะ เช่นความเครียดวิตกกังวล มักจะเกิดในช่วงเวลาที่กำลังนอนและไม่รู้สึกตัวว่ากำลังกัดฟันอยู่ค่ะ หรือว่าสาเหตุจากปัญหาที่เกี่ยวข้องกับการนอนหลับ เช่นภาวะหยุดหายใจในขณะหลับค่ะ นอกจากนั้นการเกิดขึ้นจากความผิดปกติจากฟันค่ะ เช่นฟันเบี้ยวค่ะ อันนี้ก็ควรเข้าปรึกษาแพทย์เช่นกันค่ะ แล้วก็พฤติกรรมต่อมานะคะ ก็เป็นการนอนกรนค่ะ เกิดจากช่องทางที่ทางเดินหายใจส่วนต้นเกิดการตีบแคบลงค่ะ ทำให้ลมหายใจที่ผ่านเข้ามากระพือ ทำให้เกิดเสียงกรนขึ้นนั่นเองค่ะ แล้วก็ถ้าหากทางเดินหายใจปิดสนิทก็จะไม่มีอากาศไหลเข้าสู่ร่างกายค่ะ ภาวะนี้เป็นถือว่าอันตรายมากค่ะ เราเรียกว่าภาวะหยุดหายใจในขณะหลับค่ะ โดยภาวะหยุดหายใจในขณะหลับนะคะ ก็คือเมื่อทางเดินหายใจส่วนบนของเราเกิดการอุดตันในขณะที่เราหลับนะคะ ก็จะทำให้หายใจไม่ออกไม่สะดวกค่ะ ทำให้หยุดหายใจเป็นช่วงๆ อันนี้ก็เป็นอันตรายมากเช่นกันค่ะ อาจจะทำให้เราเสียชีวิตได้ค่ะ ภาวะนี้ก็ควรเข้าพบแพทย์แล้วก็หาวิธีที่แก้ไขที่เหมาะสมต่อไปค่ะ ก็อยากจะขออนุญาตถามพี่ต่อว่าเวลาที่พี่ต่อนอนไม่หลับนี่พี่ต่อเคยนับแกะไหมคะ
ก็มีอยู่บ้างนะคะ เมื่อก่อนตอนสมัยสาวๆเขาก็บอกว่านอนไม่หลับต้องนับแกะนะคะ แต่ตอนหลังๆมาเนี่ยค่ะก็เอ่อนอนไม่หลับอันนี้เป็นเป็นพฤติกรรมที่ไม่ดีของพี่ต่อเองนะพอนอนไม่หลับก็จะคว้า iPad มาอ่านนิยาย และบางทีถ้านิยายมันสนุกอะแทนที่อ่านแล้วจะหลับแทนที่อ่านแล้วจะง่วงอ่านยิ่งอ่านยิ่งมันก็ยิ่งนอนไม่หลับมันไปใหญ่เลย อันนี้เป็นพฤติกรรมไม่ดีของตัวเองที่ก็รู้นะคะผิดถูกรู้หมดแต่มันอดไม่ได้นี่นะคะ <laughs> ค่ะ
ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะให้ก้าวมาอธิบายนะคะว่าการนับแกะเนี่ยเป็นการ ทำให้นอนหลับที่ดีหรือว่าไม่ดีหรือว่าส่งผลต่อการนอนหลับยังไงค่ะ
ค่ะ
ต่อไปเราจะมาพูดเกี่ยว กับเรื่องที่มีการเข้าใจผิด เกี่ยวกับการนอนกันดีกว่าค่ะ อย่างแรกค่ะ ดื่มแอลกอฮอล์ให้กึ่มๆแล้วจะหลับดีขึ้นค่ะ ที่ที่จริงแล้วแอลกอฮอล์จะไปรบกวนระบบ ประสาทอัตโนมัติในร่างกาย ส่งผลให้เกิดอาการนอนหลับไม่สนิท หลับๆตื่นๆค่ะ ต่อไปค่ะ การนับแกะค่ะ ทำให้หลับได้ยากขึ้นไปอีก เพราะการนับแกะทำให้เราจดจ่อ อยู่กับการนับทำให้สมองทำงานและสั่งการ อย่างต่อเนื่องไม่หยุดพัก ต่อมาค่ะ ข่มตานอนหลับ ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็หลับเอง ไม่ควรฝืนนอนหลับต่อ เพราะมันทำให้เรารู้สึกเครียดและวิตกกังวล จนหลับได้ยากกว่าเดิม และให้ลุกออกจากเตียง ไปทำกิจกรรมอะไรก็ได้ที่ช่วยผ่อนคลายสมองจนรู้สึกง่วงค่อยกลับมานอนต่อค่ะ ถัดไปค่ะ ออกกำลังกายให้เพลียๆก่อนนอนค่ะ หากเราออกกำลังกายแบบหนักหน่วง ร่างกายก็จะหลั่งฮอร์โมนอะดรีนาลีน ทำให้สมองและร่างกายเกิดความรู้สึกตื่นตัวและไปขัดขวางการหลั่งของฮอร์โมนเมลาโทนินที่ช่วยให้นอนหลับ ดังนั้นควรเว้นการออกกำลังกายหนักๆสักสามชั่วโมงก่อนนอนค่ะ อย่างสุดท้ายค่ะ กินอิ่มๆก่อนเข้านอนหนังตาหย่อนหลับสบายค่ะ การกินอิ่มๆจะทำให้ระบบย่อยอาหารทำงานหนักและรบกวนการพักผ่อนของร่างกายค่ะ ทำให้นอนหลับไม่สนิทตลอดทั้งคืนได้ นอกจากนี้การกินอาหารมื้อหนักแล้วเข้านอนทันทีก็จะทำให้เสี่ยงต่อการเป็นโรคกรดไหลย้อนได้ง่ายขึ้นอีกด้วยค่ะ
สรุปแล้วนะเรื่องที่เข้าใจผิดๆเกี่ยวกับการนอนเนี่ยคนเราก็เชื่อแบบนี้มาตั้งนานนานเลยเนาะอย่างเนี้ยดื่มแอลกอฮอล์บางคนก็บอกว่านอนไม่หลับสักปึ๊กแก้วนึงสักกรึบนึงอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะได้นอนหลับจริงๆก็ไม่ใช่นะเออ
ใช่
นับแกะนี่ก็เหมือนกันนะยิ่งนับยิ่งแบบหนึ่งสองสามบางทีแบบอ่ะเมื่อกี้มันนับถึงไหนแล้วเนี่ยวนไปแทนที่จะหลับเอามาวนว่าแกะกี่ตัวแล้วนะคะการข่มตานอนไปเรื่อยๆก็เหมือนกันเนาะบางทีข่มข่มตานอนไปเรายิ่งแบบไปกดดันเหมือนกดดันตัวเองเนาะฉันต้องหลับฉันต้องหลับกลายเป็นก็ไม่หลับอีกนะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ออกกำลังกายก่อนนอนอีกบางคนแบบเฮ้ยฮึบฮึบฮึบจะได้หลับไม่อะนะฮอร์โมนพุ่งพล่าน <laughs> หลับไม่ได้
ใช่ค่ะ
แล้วก็สุดท้ายอ่ะกินไหนๆก็ไม่ง่วงแล้วต้มมาม่ากินดีกว่าเนี่ยพอกินเสร็จอ่ะท้องอืดอีก <laughs> นอนไม่หลับอีกนะดังนั้นนะคะอย่างที่น้องก้าวบอกมาทั้งห้าข้อนี้นะเป็นความเชื่อผิดๆหมดเลยนะคะคุณผู้ฟังห้ามทำเด็ดขาดถ้าอยากจะนอนอย่างมีคุณภาพนะคะค่ะแล้วก็สรุปสุดท้ายค่ะ
ค่ะก็เอ่ออยากจะฝากทุกท่านนะคะเพราะว่าการนอนหลับเนี่ยเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวแล้วก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยค่ะถ้าเราไม่ใส่ใจเนี่ยคนที่ร่างกายจะพังเนี่ยก็คือตัวเองนะคะเราเนี่ยไม่สามารถฝากให้คนอื่นเนี่ยนอนแทนเราได้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าไม่อยากนอนผิดชีวิตเปลี่ยนเนี่ยก็ต้องทำความเข้าใจกับการนอนหลับอย่างมีประสิทธิภาพให้ถูกต้องถูกวิธีค่ะไม่มองข้ามนะคะเพราะว่าเรื่องเล็กๆนี่แหละค่ะที่จะส่งผลกระทบกับเราในวันข้างหน้าค่ะ
ค่ะก็ต้องขอบคุณน้องๆมากๆเลยนะคะที่วันนี้มาให้ความรู้แล้วก็เตือนสติดิฉันด้วยนะคะคุณผู้ฟังค่ะอย่างที่ทราบมาดีว่าดิฉันก็เป็นคนที่อยู่ในวัยนะคะที่ หลับค่อนข้างจะยากนะคะแล้วยังไม่รู้จักสำนึกตัวเองนะคะชอบดูซีรีส์ชอบดูอ่านนิยายอะไรก่อนนอนนะคะถ้าเรื่องที่ไม่สนุกก็ดูไปก็ง่วงนะแต่ว่าถ้าเรื่องไหนสนุกแล้วป๊าดตีสามตีสี่ตาใสปิ้งไปไกลซึ่งจริงๆแล้วเป็นพฤติกรรมที่ไม่ดีมากๆอย่าเป็นเยี่ยงอย่างค่ะควรจะนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะคะอย่างที่น้องๆเขาบอก เพื่อจะได้มีสุขภาพดีแล้วก็มีชีวิตชีวีที่สดใสค่ะขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับการติดตามรับฟังค่ะคุณผู้ฟังสามารถที่จะฟังเรื่องราวสาระดีๆย้อนหลังในช่วงของสุขภาพดีกับ จี อี New Normal กันได้นะคะทาง YouTube นะคะ PayapRadio ของเราเนี่ยค่ะ P A Y A P R A D I O นะคะเข้าไปที่ YouTube นี้เสร็จแล้วก็เลือกดู Playlist นะคะสุขภาพดีกับ จี อี New Normal จะมีทุกเรื่องทุกราวค่ะที่จะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังเกี่ยวกับสุขภาพนะคะก็ ขอเชิญติดตามรับฟังย้อนหลังกันได้ค่ะส่วนในช่วงของสุขภาพดี จี อี New Normal วันนี้ต้องลากันไปก่อนวันพุธหน้าถึงจะได้กลับมาพบกันอีกทีนึงกับเรื่องราวสาระประโยชน์นะคะที่อยากจะให้คุณผู้ฟังฟังแล้วได้นำไปปรับใช้ในการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและก็สุขภาพดีด้วยค่ะลาไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้แล้วพบกันใหม่ค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ชีวิตวิถีใหม่ วิถีไหนก็มีสุข สุขภาพดีกับ จี อี New Normal